อยู่กับช่องอ้น สุวันนะพน CHANNEL เนาะ หลังจากที่เรารู้ข่าวว่าน้ำมันบ่มีละในนครหลวงเนาะ มันมีก็หายาก เดี๋ยวเราไปต้องไปเติมน้ำมันไว้เนาะ เพราะว่าถ้าบ่เติมไว้ก็บ่มีรถออกไปซื้ออาหารการกินเนาะ ออกไปตลาดเนาะ แล้วก็ไปซอกส่งเครื่องก็จะบ่มีน้ำมัน ฉะนั้นเราต้องไปเติมน้ำมัน อ่ะ ไปเบิ่งกันว่าปั๊มน้ำมันนี่จะมีน้ำมันให้เราใช้หรือบ่ ไปไปเบิ่งกัน
โอเคเนาะตอนนี้เราก็เห็นปั๊มแล้วถ้าอยู่ทางซ้ายมือ ฉะนั้นเราต้องไป ตาวรถคืนใหม่เนาะ แล้วมาลุ้นกันว่าปั๊มนี้นี่จะมีน้ำมันเติมให้เราหรือบ่เนาะ ไปไปเบิ่งกัน อันช่วงเวลาที่อ้นออกมานี่ก็ประมาณช่วงแลงๆเนาะ ตอนห้าโมงนี่ล่ะ ตอนนี้เราก็เห็นแล้วปั๊มปตทเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามีน้ำมันหรือบ่ เราขี่เข้ามาทางในเนาะกับปั๊มก็ปิดเนาะ บ่มีน้ำมันที่จะใส่รถเลย ฉะนั้นเราต้องไปเลาะเบิ่งปั๊มอื่นเนาะ ถ้าบ่เติมไว้นี่เราจะบ่มีน้ำมันใส่รถเพื่อออกไปตลาดหรือว่าไปเฮ็ดเวียกของเราเนาะ ฉะนั้นเราต้องซอกให้ได้มื้อนี้นะ เรากายมาเมื่อกี้คือปั๊มปตทดอนติ้วเนาะ บ่มีน้ำมัน เราก็เลยขับเลยมาที่ทาง อ่า ดงมะคายเนาะ ทางตลาดดงมะคาย แล้วก็เราอมรถกลับขึ้นมา ก็เหลืออยู่ปั๊มนี้เนาะ อ้อ คนบักหลายๆเนาะ ต่อคิวกันที่จะเติมน้ำมันเนาะ นี่ก็หลายคนเติบเลย มาเบิ่งกันเนาะว่าน้ำมันจะพอให้เราได้เติมหรือบ่ เพราะว่าจากสภาพการที่เห็นนี่ก็คือบ่รู้ว่ามาแต่ไสเนาะลูกค้าเนาะ อันนี้ก็พนักงานเพิ่นก็เติม เติมผู้นั้นผู้นี้เลย ก็มีอยู่สอง สองเต้าสองหัว บ่รู้ว่าเราจะโชคดีเติมน้ำมันได้หรือบ่ นี่ก็เป็นภาพสดๆร้อนๆเลยล่ะ จากการขาดทุนวิกฤตน้ำมันแอดซังเนาะ ก็บ่เคยประสบกับวิกฤตแบบนี้มาก่อนเนาะ ก็ได้เห็นเลยเนาะว่าความจำเป็นของน้ำมันเนาะที่ต้องใช้กับยานพาหนะของพ่อแม่ประชาชนเนาะ ก็ความจำเป็นหลาย เพราะว่าต้องใช้ยานพาหนะในการไปเฮ็ดเวียกเนาะ ไปเฮ็ดกิจกรรมต่างๆเนาะ ถ้าบ่มีรถขับไปก็คือว่าหั้นล่ะ เวียกก็บ่ได้เฮ็ดเงินก็บ่มีใช้
มีฟังของบางทีละ
ฉะนั้นทุกคนก็ต้องแบบว่าเอา เอาตุกน้ำดื่มเนาะ
เหลือไว้
ตุกน้ำมัน เพื่อจะมาเอาน้ำมันพร้อม ใส่ทั้งรถพร้อม แล้วก็เตรียมที่จะ อ่า เก็บกักน้ำมันไว้เนาะเพื่อใช้ บ่รู้ว่ามื้ออื่นหรือว่าสภาพแบบนี้นี่จะเป็นฮอดจักทิศเนาะ หรือว่าสิเป็นฮอดเดือนพู้นบ่ ก็ยังบ่รู้เทื่อเนาะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามนำกันเนาะ ก็เห็นใจทุกฝ่ายเนาะ เพราะว่ามันยากอีหลีนะ ถ้าบ่มีน้ำมันก็คือมันไปไสบ่ได้เนาะ เพราะ เพราะว่าบางคนเนาะก็เดินทางเข้ามาเฮ็ดเวียกในเมืองเนาะ ก็ต้องใช้รถเนาะ บางคนก็ขี่รถประมาณซาวกิโล สามสิบกิโล เพื่อจะเข้าไปในตัวเมืองไปเฮ็ดเวียก เฮ็ดราเฮ็ดการ ว่าจะเป็นพนักงานรัฐบ่หรือว่าเอกชนเนาะ ก็ผู้ใช้แรงงานบ่หรือว่าพนักงานในเจมาร์ท ซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนาะ ก็ต้องได้ ต้องได้ไปเฮ็ดเวียกอะ ต้อง ต้องมีน้ำมันไปเนาะ ถ้า ถ้าเว้าง่ายง่ายเลย ถ้าบ่มีน้ำมันก็คือบ่มีรถที่จะไปเฮ็ดเวียก ก็มันก็เห็นใจทุกฝ่ายเนาะ คือฉะนั้นก็คนก็มีความตื่นตัวเนาะที่จะมาเติมน้ำมันไว้เนาะ แล้วก็กักเก็บน้ำมันเพื่อเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีที่จะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆเลยล่ะในการเติมน้ำมันเนาะ ตัวนี้จะเป็นปั๊มอยู่ทางอั่นดงบักคายเนาะ กายตลาดดงบักคายมาเนาะ แล้วก็เลาะทางดอนติ้วหั้นมันหมดก็คือต้องมาทางพี้เนาะ พอดีว่าโชคดีเห็นปั๊มนี้เปิดอยู่ ตอนพี้น่ะเพิ่นอั่นเอาอันอันนั้นมากั้นไว้แล้วเด้อ เอา เอารั้วแล้ว เอารั้วแล้วก็สายเชือกมาอันนั้นไว้แล้ว เพราะว่าเขาเจ้าจะบ่ให้รับ เพราะย้านน้ำมันสิหมดเนาะ แต่บ่รู้ว่าคนก็สิได้เติมน้ำมันหรือบ่เนาะ ก็จากสังเกตนี่ทุกคนก็เติมเต็มถังปะเมี้ยนเนาะ เพราะว่าบ่รู้ว่าน้ำมันจะมาอีกเมื่อใดเนาะ ลาวจะนำเข้าน้ำมันนี่มาจากไส นี่ นี่ก็เติมเต็มถังเลยเนาะ ก็ความจุของแต่ละ แต่ละคันมันจะก็บ่คือกัน บางคันก็อาจจะใช้ประมาณสิบซาวพันเนาะ เพราะว่าน้ำมันเก่ายังอยู่ แต่ว่าคนที่น้ำมันน้อยก็ต้องได้เติมอย่างน้อยก็สี่สิบห้าสิบพันเนาะ กว่าสิเต็มถัง ตอนนี้ก็อ้ายเพิ่นก็เติมให้แล้วเนาะ แล้วก็ไปฟากนั้น เราก็ต้องได้ท่าคิวเนาะ เราบ่ได้แซงคิว ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดคิวเราละ แต่ว่า อ้ายเพิ่นก็ไปเติมฝั่งนั้น
ไปพูดด้วย
เราก็ต้องได้ได้ท่าแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าผู้ใดมาก่อนก็ได้เติมก่อนเนาะ เพิ่นก็ เพิ่นก็ อ่า จัดเป็นระเบียบดีเดะ เพราะว่าเขาจะเสนอว่าให้ ให้เติมใส่อันถังรถจักรก่อนเนาะ สำหรับผู้ที่ ที่ได้เอาอันกระตุกบ่หรือว่าของที่จะมาเอาน้ำมันเนาะไปใส่รถอยู่เรือนก็ว่าต้องได้รอท่าเนาะ เพราะว่าจะได้เติมให้รถจักรก่อนแล้วค่อยใส่อันตุกทีหลังเนาะ ตอนนี้ก็ภาพบรรยากาศแบบสดๆร้อนๆเลยเนาะ เดือดร้อนกันทุกทั่วหน้าเนาะ
เต็มถัง
หลังจากที่รอมานานเนาะ ตอนนี้เราก็ฮอดคิวเราละ ก็บอกอ้ายเพิ่นว่าให้เติมเต็มถังปะมิ ปะเมี้ยนเนาะ เพราะว่าเราก็ย้านที่จะบ่มีน้ำมันหั้นล่ะ คือว่าหั้นล่ะ เพราะว่ามันซอกยากอีหลีน้ำมันในนครหลวงเนาะ ก็บอกให้เพิ่นเติมเต็มถังไว้เนาะ เพื่อตลาดตะลีไปเวียกไปการของเราหั้นล่ะ ต้องมีความจำเป็นในการใช้รถคือกันเนาะ ที่อยู่ในเมือง โอเคเนาะ ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ออกจากปั๊มเนาะ ก็ดีใจเนาะที่ได้เติมน้ำมันปะไว้ เพราะว่าถ้าบ่เติมไว้นี่ก็อาจจะเกิดปัญหากับเราแน่นอนเนาะ ก็เดี๋ยวจั่งใดขอกลับไปเรือนก่อนเนาะ
โอเคเนาะ ตอนนี้อ้นก็ไปเติมน้ำมันเรียบร้อยเนาะ กว่าสิได้เติมนี่ก็ต้องท่าเกือบชั่วโมงพู้นเดะ เพราะว่าคิวหลายเนาะ บางคนก็เอาตุกไปใส่เพื่ออันนั้นไว้ เขาก็เติมไปทั้งหมดนั่นห้าสิบพันเนาะ ก็ประมาณอ่าสองร้อยบาทเนาะเต็มถัง ก็บ่รู้ว่าสถานการณ์แบบนี้นี่จะหลุดพ้นได้จั่งใดเนาะ ก็ขอให้ทางภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนาะรีบอ่าแก้ปัญหาแบบนี้ รีบแก้ปัญหารีบด่วนเนาะ เพราะว่าประชาชนจุเฮานี่แหละเดือดร้อนหลายเนาะ ก็หวังว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย